สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับได้มีการทดสอบการเดินรถในเส้นทางส่วนต่อขยายอีก สี่ สถานีนะครับคือจากสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเพื่อเตรียมเปิดทดลองให้บริการในเดือนมิถุนายนนี้โดยก่อนหน้านี้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยโดยระบุว่ามีความพร้อมที่จะเปิดทดลองให้บริการในวันที่ สาม มิถุนายนนี้ ส่วนสถานีที่เหลือนะครับถึงสถานีปลายทางคูคตนั้นจะเปิดให้บริการภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะครับโดย บี ที เอส ได้มีการเปิดทดสอบการเดินรถในเส้นทางส่วนต่อขยายจากสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุซึ่งมีจำนวน สี่ สถานี โดยได้ทดสอบการเดินรถจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุผ่านสถานีกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด สถานีบางบัวสถานีกรมป่าไม้และสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อเตรียมเปิดทดลองให้บริการในเดือนมิถุนายนนี้ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะ ได้เข้าไปตรวจเยี่ยมโครงการดังกล่าวโดยมีนายสุมิตรศรีสันติธรรมผู้อำนวยการใหญ่สายปฏิบัติการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนให้การต้อนรับ โดยนายสกลธีกล่าวว่าภาพรวมการลงพื้นที่พบว่าทั้งสี่สถานีใหม่คือสถานีกรมป่าไม้สถานีบางบัวสถานีกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด และสถานีวัดพระศรีมหาธาตุระยะทางรวม สี่จุดสอง กิโลเมตรมีความเรียบร้อยพร้อมเปิดให้บริการโดยทางบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดและรถไฟฟ้า บี ที เอส มีความพร้อมที่จะเปิดทดลองให้บริการเดินรถในวันที่ สาม มิถุนายนนี้โดยภาพรวมการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตขณะนี้คืบหน้าแล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบุว่าอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าตามนโยบายของกรุงเทพมหานครตลอดสายสูงสุดไม่เกิน หกสิบห้า บาทโดยอัตราค่าโดยสารใหม่นั้นกรุงเทพมหานครจะต้องรอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติจึงจะใช้อัตราค่าโดยสารใหม่ได้ ซึ่งระหว่างที่มีสถานีส่วนต่อขยายเปิดใหม่กรุงเทพมหานครจะให้ประชาชนใช้บริการฟรีไปก่อนส่วนแผนการเดินรถถึงสถานีปลายทางคูคตนั้นทางกรุงเทพมหานครจะเปิดให้บริการภายในสิ้นปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ด้านนายสุมิตร ศรีสันติธรรม ผู้อำนวยการใหญ่ สายปฏิบัติการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี ที เอส ซี กล่าวว่า ในส่วนของการเตรียมความพร้อมของรถไฟฟ้า บี ที เอส นั้น ได้มีการนำบุคลากรเจ้าหน้าที่ประจำสถานีเข้าภายในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการในส่วนต่างๆแล้ว นอกจากนี้บริษัทยังได้มีการจัดรูปแบบการเดินรถให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารที่ใช้บริการควบคู่กับการเพิ่มความถี่ในการเดินรถอย่างต่อเนื่อง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต มีระยะทางประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร ลักษณะเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดเส้นทาง มีสถานียกระดับจำนวน สิบหก สถานี แนวเส้นทางเริ่มต้นต่อเนื่องจากแนวเส้นทางของโครงการระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร หรือ บี ที เอส ที่สถานีหมอชิต ข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทเว บริเวณห้าแยกลาดพร้าว ผ่านแยกรัชโยธิน ผ่านแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไปจนถึงบริเวณแยกหลักสี่ และเบี่ยงออกด้านขวาเลียบไปตามขอบอุโมงค์ ลอดแยกหลักสี่ และเบี่ยงเข้าสู่เกาะกลางดังเดิม ไปจนถึงบริเวณสะพานใหม่ หน้าตลาดยิ่งเจริญ เมื่อถึงประมาณกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ของถนนพหลโยธิน แนวเส้นทางจะเบี่ยงออกไปทางทิศตะวันออก ข้ามคลองสอง ผ่านบริเวณด้านข้างของสถานีตำรวจภูธรคูคต เข้าสู่บริเวณเกาะกลางของถนนลำลูกกา และสิ้นสุดที่บริเวณคลองสอง บริเวณสถานีคูคต ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารจอดรถ นี่เป็นอีกเส้นทางรถไฟฟ้าที่รอคอยนะครับ ซึ่งหากสร้างแล้วเสร็จ นอกจากจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ในย่านนี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของการค้าการขาย บริเวณนี้ให้มีความคึกคักมากขึ้นด้วยครับ